สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 15 เดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสผมเลือกไปที่คู่ระหว่างมองโกลิเย่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโกคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของมองโกลิเย่นะครับเปิดสนามสตาเดอลามอซองหลังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของโมนาโกครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกมทางเจ้าบ้านอย่างมองโกลิเย่นั้นชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกมโดยเกมนัดล่าสุดนะครับเป็นทางโมนาโกเปิดบ้านเสมอกับมองโกลิเย่ไป 1-1 ครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างมองโกลิเย่นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอน้องไป 1-1 ก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเยือนทางโอลิมปิกมาร์เซยแพ้ไป 3-1 และอีก1เกมนะครับเปิดบ้านแพ้ทางริวมา 2-3 พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 2 และแพ้ไป 3 เกมถือว่าช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างห่วยเดียว เรามาดูในส่วนสถิติที่น่าสนใจของทีมเยือนอย่างโมนาโกกันบ้างนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะทางอองเช่ไป 3-0 ก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปชนะทางลอริยองมา 2-5 และอีก1เกมนะครับเปิดบ้านเสมอกับทางแซงเอเตียนไป 2-2 สถิติโดยรวม 5 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างโมนาโกนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมถือว่าช่วงนี้โมนาโกฟอร์มค่อนข้างดีครับผม หากให้วิเคราะห์คู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มของทางทีมเยือนอย่างโมนาโกนั้นค่อนข้างดีกว่าในวันนี้จากการที่ทีมเยือนอย่างโมนาโกต้องบุกไปเล่นถึงบ้านของมองโกลิเย่ผมเชื่อได้ว่าโมนาโกไม่น่าไหวขอฟันธงไปที่มองโกลิเย่เปิดบ้านชนะไป 1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันผมเลือกไปที่คู่ระหว่างยูเนี่ยน เบอร์ลินเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 2:30 ตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของยูเนี่ยน เบอร์ลินนะครับเปิดสนามสตาดิโออันเดอร์ออเทนฟอร์เทเลสรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่นครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 เกมซึ่ง 3 เกมนี้ทางยูเนี่ยน เบอร์ลินเจ้าบ้านไม่สามารถชนะทางทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นได้เลยโดย 3 เกมนี้เป็นทางเลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนชนะไปทั้งหมดเลยทีเดียวโดยนัดล่าสุดนะครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านชนะทางยูเนี่ยน เบอร์ลินไป 3-1 ครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างยูเนี่ยน เบอร์ลินนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอทางโวล์ฟบวกไป2-2 ก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปชนะทางเวเดอร์เบเมนมา0-2 และอีก1เกมนะครับเปิดบ้านแพ้ทางพาเดอร์บอร์นไป2-3 สถิติโดยรวม5เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านยูเนี่ยน เบอร์ลินนะครับพวกเขาชนะ2เสมอ2และแพ้ไป1เกมถือว่าฟอร์มยังค่อนข้างแกร่งเลยทีเดียว เรามาดูในส่วนสถิติของทางด้านทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะทางแฟรงก์เฟิร์ตไป4-1 ก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านเสมอกับทางเวเดอร์เบเมนมา1-1 และอีก1เกมนะครับบุกไปแพ้ทางแฟรงก์เฟิร์ตมา2-1 สถิติโดยรวม5เกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับพวกเขาชนะ2เสมอ1และแพ้2เกมถือว่าช่วงนี้ฟอร์มของเลเวอร์คูเซ่นก็ค่อนข้างแกร่งเหมือนกันเลยทีเดียว หากให้วิเคราะห์คู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าสถิติ Head to Head การพบกันเป็นทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนั้นค่อนข้างดีกว่าชัดเจนส่วนสถิติ5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนั้นค่อนข้างแกร่งเหมือนกันในวันนี้ผมเชื่อได้ว่าทางทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนั้นมีดีสามารถบุกไปชนะทางยูเนี่ยน เบอร์ลินได้ผมขอฟันธงไปที่เลเวอร์คูเซ่นบุกไปชนะด้วยสกอร์0-1ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลาซิโอเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอเอส โรม่าคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของลาซิโอนะครับเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของ เอเอส โรม่าครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา4เกมซึ่งทางเจ้าบ้านลาซิโอนั้นชนะ1เสมอ1และแพ้ไป1เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับทาง เอเอส โรม่าเปิดบ้านเสมอกับทางลาซิโอไป1-1ครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างลาซิโอนัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะทางปาม่ามา0-2ก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านชนะทางฟิออเรนติน่ามา2-1และอีก1เกมนะครับบุกไปเยือนเจนัวเสมอมา1-1ครับผมสถิติ5เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างลาซิโอนะครับพวกเขาชนะ3เสมอ1และแพ้1เกมถือว่าช่วงนี้ฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างลาซิโอนั้นค่อนข้างดีครับผม เรามาดูในส่วนของทีมเยือนอย่าง เอเอส โรม่านะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทางอินเตอร์มิลานมา2-2ก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปชนะทางโคโตเน่มา1-3อีก1เกมนะครับเปิดบ้านชนะทางซามโดเซียมา1-0สถิติโดยรวม5เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่าง เอเอส โรม่าพวกเขาชนะ3เสมอ1และแพ้1เกมถือว่าช่วงนี้ฟอร์มของ เอเอส โรม่าก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวถึงแม้นัดล่าสุดจะเสมอมาก็ตาม หากให้วิเคราะห์คู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวและสถิติ 5 เกมหลังสุดก็เป็นในทิศทางเดียวกันสถิติที่ค่อนข้างสูสีกันในวันนี้ผมขอฟันธงไปที่ผลเสมอแบบมีสกอร์ผมขอฟันธงไปที่ลาซิโอเปิดบ้านเสมอกับทาง เอเอส โรม่าไป1-1ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com เต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ